เฮ้ย กูถูกรางวัลที่สี่ว่ะ นี่เดี๋ยวเย็นเนี้ยเจอร้านคาราโอเกะเจ๊แหวนเลย
ขา ฉันจะขอยืมเงินแกหน่อยได้ไหมอ่ะแค่เก้าพันเอง
เดี๋ยวฉันโอนให้เลยหมื่นห้า
ฉันว่าตอนเนี้ยแกใช้เงินมากเกินไปว่ะ เงินได้มาง่ายมันก็หมดง่าย แกไม่คิดว่าจะเก็บเงินใช้ในยามฉุกเฉินบ้างเลยเหรอ
อย่าคิดมากสิวะเงินตั้งเยอะตั้งแยะมันจะหมดง่ายๆได้ยังไง
ถ้าแกคิดว่าสิ่งที่ฉันกำลังทำอยู่ทำเพื่อหวังเงินแล้วก็ ฉันเสียใจว่ะ ฉันขอตัวกลับก่อนแล้วกัน
แม่
ฮัลโหล
ฮัลโหลครับแม่
ผา ยังไม่ไปทำงานอีกเหรอลูก
กำลังจะไปทำนี่แหละครับแม่แล้วนี่แม่มีอะไรหรือเปล่าโทรมาหาผมตั้งแต่เช้าเลย
แม่จะบอกผาว่าสิ้นเดือนเนี้ยแม่จะต้องไปหาหมอ ถ้าผาว่างแล้วก็กลับมาบ้านน่ะพาแม่ไปหน่อยนะ
ได้ครับแม่ งั้นเดี๋ยวผมสัญญากับแม่ว่าสิ้นเดือนเนี้ยผมจะรีบกลับไปหาแม่นะครับ แล้วถ้าเกิดว่าผมมีเงินเหลือเดี๋ยวผมจะพาแม่ไปทานข้าวร้านอาหารอร่อยๆที่แม่ชอบนะครับ
ไม่เป็นไรหรอกลูก มีเงินก็เก็บไว้เผื่อยามฉุกเฉิน แค่ลูกกลับมาหาแม่น่ะแม่ก็ดีใจแล้ว
ครับแม่ ผมขอโทษแม่นะที่ปล่อยให้แม่ลำบากอยู่คนเดียวนะครับ ไว้ถ้าผมรวยเมื่อไหร่นะผมจะรีบกลับไปอยู่กับแม่เลยนะครับ อ๋อแม่ เมื่อวานผมไปซื้อลอตเตอรี่มาใบหนึ่งอะกับคนตาบอด ลอตเตอรี่เขาใบละแปดสิบบาทนะแม่แต่ผมให้เขาไปร้อยหนึ่งเชื่อไหมครับแม่เขาดีใจมากเลยนะครับ ทำให้ผมคิดเลยว่า เงินร้อยบาทของแต่ละคนเนี่ยมีค่าไม่เท่ากันจริงๆนะครับแม่ งั้นเอาอย่างนี้ แม่อวยพรให้ผมถูกลอตเตอรี่หน่อยได้ไหมครับ ผมจะได้มีตังค์แล้วก็รีบกลับไปหาแม่ครับ
งั้นแม่ก็ขออวยพร ให้ผาถูกรางวัลกันแล้วกันนะลูก
ครับแม่สาธุนะครับแม่งั้นผมไปทำงานก่อนนะแล้วเดี๋ยวคุยกันใหม่ครับแม่
จ้าโชคดีนะลูก
ครับสวัสดีครับ เอาเฮ้ย เลิกงานแล้วยังไม่กลับบ้านอีก
จะจะรีบไปไหนวะ เนี่ยมาตรวจรางวัลด้วยกันก่อนดิ กูกำลังตรวจเลย
ตรวจรางวัลเหรอ
เออเพิ่งออกเมื่อกี้เลยเนี่ย
เฮ้ย กูนึกได้ว่ะ กูซื้อไว้ใบหนึ่งเหมือนกัน นี่ ลอตเตอรี่ใบนี้กูซื้อมาจากเมื่อวานเว้ยซื้อมาจากคนตาบอด แล้วแม่กูเนี่ยก็อวยพรให้กูแล้วด้วยว่าให้ถูกลอตเตอรี่
อืม
ถ้าวันนี้กูถูกขึ้นมาจริงๆนะเว้ย กูจะจัดเลี้ยงใหญ่เลยพวกมึงทุกคนอะ ตรวจดีกว่า
ชยาถูกป่าวะ
ไม่ว่ะ แม่งไม่เฉียดเลย
ดูฉันสิซื้อมาตั้งสามใบคาดไปตัวเดียวเองเนี่ย หืมถ้าถูกขึ้นมานะฉันเป็นเศรษฐีนีแน่ เสียดาย
เฮ้ย กูถูกรางวัลที่สี่ว่ะ
แหมไอ้ผา คิดจะรอพวกเราหรือไงซื้อแค่ใบเดียวจะมาถูกกันเลยดูฉันสิซื้อตั้งสามใบไม่ถูกเลย
กูพูดจริงๆมาดูนี่ดิเนี่ย กูถูกรางวัลที่สี่กูรวยแล้ว
แหมไอ้ผามึงอย่าลืมนะที่มึงบอกจะเลี้ยงพวกกูอะ
อืมไม่ลืมอยู่แล้วนะนี่เดี๋ยวเย็นนี้เจอร้านคาราโอเกะเจ๊แหวนเลยนะ
เออ
เออ
จัดไป
ยินดีด้วยนะผาแต่ว่าอย่าลืมแบ่งเงินเก็บไปด้วยล่ะ
ไม่ต้องเป็นห่วงหรอก เงินขนาดเนี้ยใช้ไม่หมดง่ายๆหรอกว่าแต่เธอแต่เพียงพออย่าลืมไปด้วยกันนะเดี๋ยวฉันเลี้ยงเอง
ได้อยู่แล้วเสียผาเลี้ยงทั้งทีจะไม่ไปได้ยังไงแล้ว
โอเคงั้นเดี๋ยวทุกคนเจอกันที่ร้านเจ๊แหวนเดี๋ยวฉันไปขึ้นเงินก่อนเจอกันนะ
เออ มาไวนะเว้ย
เอาชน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 เลย โอ้โห ต้องอย่างนี้สิวะ
อ่าเป็นยังไงกันบ้างจ้าทุกคนวันนี้สนุกไหมคะ
สนุกมากค่ะเจ๊
อืมโอเคเดี๋ยวถ้าขาดเหลืออะไรก็บอกเจได้นะคะเดี๋ยวเจก็ไปจัดเตรียมมาให้โอเคไหมคะ
จ้าไอ้เจ๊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  ไหนๆก็มาแล้วผมว่า นั่งเป็นเพื่อนผมก่อนดีกว่า
หุยจะดีหรอ
ดีอยู่แล้วนะ
เสียผาเชิญขนาดนี้นะก็ต้องนั่งแล้วแหละ
เออ อ่ะอ่ะอ่ะดื่ม
มาหนึ่งไหม ชนไหม
สุดยอด
กูยินดีกับมึงด้วยว่ะมึงแม่งโคตรโชคดีอ่ะ มึงซื้อใบเดียวมึงถูกพวกกูซื้อตั้งหลายใบ ไม่ไม่ถูก เดี๋ยวว่าแต่ถูกเลยแบบเฉียดก็ยังไม่เฉียดเลยอ่ะ อย่างงี้ต้องเรียกว่าอะไรดีวะ เสียผาเหรอ
เอ้ยไม่ขนาดนั้นหรอกเสียเสืออะไรเรียกว่า ท่านผาก็พอแล้ว
ท่านผา โอ้โห มันนอนท่านผาเนี่ยโอ้โห
ดูแลดีว่ะดูแลดีนี่ดูแลดีนะทุกอย่างในร้านนี่อยากกินอะไรสั่งได้หมดเลย แต่ที่สำคัญ อ่ะ ให้ติ๊บก่อนเลยร้อยหนึ่ง
โอ้โห
แหมพอมีเงินเยอะก็ใช้ใหญ่เลยนะ เก็บเงินไว้บ้างนะคะเสี่ยผา
อืมเงินร้อยเดียวน่ะซื้อรอยยิ้มเพื่อนนิดหน่อยไม่เป็นไรหรอกนะ
เออ
จ้าจ้า
อืมอืมอืมทำงาน
อืมทนไว้
ชน
โอ้เด็กเยอะจริงว่ะร้านนี้ อ้าว เด็กเพียบเลยนะเจ๊นะ
ชอบคนไหน
จริงผมก็ชอบทุกคนแหละ
ผา ฉันจะขอยืมเงินแกหน่อยได้ไหมอ่ะแค่เก้าพันเอง
จะบ้าหรือเปล่าอาม เงินแค่เก้าพันจะไปพอใช้อะไร นี่ เดี๋ยวฉันโอนให้เลยหมื่นห้าและที่เหลือจะได้ไปต่อทุนต่อ
จะดีเหรอวะแก
อืม เลขบัญชีเดิมมะเนี่ย
เออเออเลขบัญชีเดิมนั่นแหละ
เรียบร้อย หมื่นห้านะ
เขาแล้วจริงด้วย ผาฉันขอบคุณแกจริงๆนะเว้ยถ้าไม่ได้แก ฉันแย่แน่เลยว่ะ
อืมอาม มึงอย่าเศร้าดิ เห็นมึงเศร้าแล้วรู้สึกไม่ดีอ่ะเอางี้ อ่ะ เอาแบงค์ร้อยไปซับน้ำตาที
เฮ้ย ไอ้ผา เบาๆหน่อย
เฮ้ยเงินร้อยหนึ่งซับน้ำตาเพื่อนนะไม่หรอก อ่ะชน
ชนชนด้วย
ชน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  เออเด็กเยอะนี่นะเจ๊
แหมเสียผาตั้งแต่ถูกลอตเตอรี่เนี่ยนะใจป่าขนาดเนี้ยเจชอบจังเลยอ่ะ
<laughs> เออ
นี่ เสียผามาที่นี่ทั้งทีเนี่ยเจขอทิปเสียผาให้เด็กเสิร์ฟทั้งร้านเลยได้ไหมเพราะว่า เด็กจะได้มีกำลังใจในการทำงานเนี้ย
ได้เลยเจ๊งั้นเอางี้ อืม อืม ผมทิปเจ๊ก่อนเลยสองพัน
โหใจป่านะเราอ่ะ
ส่วนเด็กๆที่ร้านเนี่ย อ่ะ ผมให้ไปแจกคนละร้อย
โอ้โหได้เลยเดี๋ยวเจ๊จัดให้ อ่ะโอเคเดี๋ยวขาดเหลืออะไรก็บอกเจแล้วกันนะเจขอตัวก่อน
จ้า
ไอ้ผาฉันขอคุยด้วยหน่อย
ใช่ปะ
ฉันขอเตือนแกแบบจริงจังเลยนะ ฉันว่าตอนเนี้ยแกใช้เงินมากเกินไปว่ะ เงินได้มาง่ายมันก็หมดง่าย แกไม่คิดว่าจะเก็บเงินใช้ในยามฉุกเฉินบ้างเลยเหรอ
อย่าคิดมากสิวะเงินตั้งเยอะตั้งแยะมันจะหมดง่ายๆได้ยังไง คนเราไม่ได้ถูกหวยกันง่ายๆนะเว้ยนานๆทีจะได้เลี้ยงฉลองมีความสุขกับเพื่อนๆแบบเนี้ย เอ๊ะ หรือว่าที่แกมาตอแยฉันเนี่ยเพราะว่าอยากได้เงินเหมือนเพื่อนๆ โอเค นี่เลย ฉันให้แกห้าพัน ในฐานะที่แกเป็นเพื่อนสนิทฉัน
ฉันไม่ได้ต้องการเงินจากแก ฉันแค่ต้องการเตือนสติแกเฉยๆ แต่ว่าถ้าแกคิดว่าสิ่งที่ฉันกำลังทำอยู่ทำเพื่อหวังเงินแล้วก็ ฉันเสียใจว่ะ ฉันขอตัวกลับก่อนละกัน
ไอ้เพียง
เอ้า
อะไรวะ
ไอ้เพียงมันพอแล้วว่ะ แต่ไม่เป็นไรเรากินกันต่อสามคนได้เว้ย
เออมา
เออชนไหม
มาโอ้โห
ช
เอ
น
เพลงกำลังดีเลยจะบ้าเปล่า
อ
งั้นฉันกินแก้วไอ้เพียงพอนะ
เออ เนี่ยฮะ
ไม่เอาไม่เอาไม่
คนรักจากลาตอนชะตาของพี่ตกตามเฮ้ยเสียงกูเป็นไงบ้างวะกลับบ้านตอนค่ำเหลือเพียงห้องเปล่าใจหาย
ดีเลยเว้ยดีเลย
อ๋อ ฮัลโหลครับแม่ แฮงนิดหน่อยครับแม่เมื่อคืนปาร์ตี้กับเพื่อนอะ แม่รู้ได้ไงอะว่าผมถูกหวย ไอเพียงพอบอกใช่ไหม แม่หยุดบ่นผมเรื่องนี้สักทีได้ไหมเมื่อคืนไอเพียงพอก็บ่นผมทั้งคืนแล้วเนี่ย เอาน่ะแม่ ยังไงเดี๋ยวสิ้นเดือนเนี้ยผมกลับไปหาแม่นะ ครับแม่ไม่ต้องเป็นห่วงผมหรอก แค่นี้ก่อนนะแม่นะ สวัสดีครับ อ่ะ มีอะไรหรือเปล่า ถึงได้ลุยฝนมาหาฉันถึงบ้านเลย
แกรู้ตัวไหมว่าแกติดต่อยากมากเลยเนี่ย แฮงค์ใช่ไหม
แต่นิดหน่อยแหละ จริงก็ตื่นได้สักพักแล้วแหละแม่โทรมาบ่น เดี๋ยว นี่แกใช่ไหม ที่เอาเรื่องฉันไปฟ้องแม่แล้วแม่ก็โทรมาบ่นฉันเนี่ย
ก็แม่แกติดต่อแกไม่ได้ ก็เลยโทรหาฉันแทน ก็เลยเล่าไปตามความจริงเท่านั้นเอง
แกนี่มันจริงๆเลยนะ
เอาเป็นว่าตอนนี้มีเรื่องสำคัญมากกว่านั้นอีก
เรื่องอะไร
ก็โรงงานพวกเราอะดิ ปิดตัวไปเมื่อเช้าเนี้ย
ปิดตัวเหรอ
ใช่ ตอนนี้นะพนักงานไม่มีใครได้เงินเดือนหรือเงินชดเชยเลย แถมเจ้าของโรงงานอะก็หนีไปไหนเราก็ไม่รู้
เฮ้ย ได้ยังไงวะแบบนี้พวกเราทุกคนก็ตกงานกันหมดเลยดิ
ก็เออนะสิ
แย่จังเลยว่ะ แต่นี่โชคดีนะ ที่เรื่องแบบเนี้ยมันมาเกิดตอนฉันถูกหวยพอดีอะ น่าจะพอมีเงินเหลืออยู่บ้าง ขอดูหน่อยแล้วกัน เฮ้ย แล้วเงินฉันหายไปไหนหมดเนี่ย ขอดูสลิปหน่อยดิ กดเงินสดมาสองหมื่นห้า น่าจะเป็นค่าร้านคาราโอเกะเจ๊แหวน โอนให้อาหมื่นห้า เฮ้ยแก เงินฉันหมดบัญชีเลยอะ
ฉันเตือนแกแล้วใช่ไหมเรื่องการใช้เงินอะ
จะทำไงได้วะก็มันใช้ไปแล้วอะ ไม่รู้ล่ะ ยังไงแกก็ต้องช่วยฉันด้วย
ตอนนี้ฉันก็ยังคิดไม่ออกหรอกนะว่าจะเอายังไง เอาเป็นว่าเราแยกย้ายไปตั้งสติก่อน แล้วถ้าฉันคิดวิธีได้เดี๋ยวเราค่อยว่ากัน แต่ตอนนี้ฉันขอไปหาแนนก่อน ไม่รู้มันเป็นยังไงบ้าง
โหทำไมต้องเกิดเรื่องแบบนี้ด้วยวะ ฮัลโหลอาร์ม
เออว่าไงฮัลโหล
อาร์ม แกรู้เรื่องโรงงานหรือยัง
รู้แล้ว ฉันก็ไม่รู้จะทำไงเหมือนกันเนี่ย เงินเดือนก็ไม่ได้เงินชดเชยก็ไม่ได้ ฉันมืดแปดด้านไปหมดแล้วเนี่ย
แกน่ะแค่มืดแปดด้าน ฉันนี่มืดไปซะทุกด้านเลย เงินในบัญชีก็ไม่เหลือสักบาท เออนี่อาร์ม เงินที่ฉันให้แกยืมไปเมื่อคืนน่ะ ฉันขอคืนก่อนได้ป่าวะ
ฮะขอคืน นี่แกพูดบ้าอะไรเนี่ย ไหนแกบอกให้ฉันไปตั้งตัวไงยังไม่ทันไรจะมาขอคืนแล้วเหรอ
แต่ฉันเดือดร้อนจริงนะเว้ยอาร์ม
ฉันก็เดือดร้อนแกก็รู้นี่ว่าฉันมีภาระเยอะแยะอะ ถ้ามาขอคืนตอนเนี้ยฉันไม่มีให้หรอก
งั้นถ้าเกิดว่าแกคืนให้ฉันหมดไม่ได้อะฉันขอครึ่งหนึ่งก่อนแล้วกันนะ
ครึ่งหนึ่งก็ไม่มี แล้วถ้าแกจะโทรมาคุยเพราะเรื่องแค่เนี้ยนะฉันไม่คุยด้วยละแค่เนี้ยแหละ
เฮ้ย อาร์ม ไอ้อาร์ม ฮัลโหลชยา
เออว่าไงวะไอ้ผา
มึงรู้เรื่องโรงงานหรือยังวะ
เรื่องที่โรงงานประกาศปิดตัวใช่ไหม กูก็เพิ่งรู้วันนี้เนี่ยกูอย่างช็อกอ่ะ
แล้วนี่เราจะเอายังไงกันต่อดีวะ มึงต้องช่วยกูด้วยนะเว้ยชยา
เฮ้ยผา ตอนนี้อย่าเพิ่งให้กูช่วยอะไรเลยดีกว่า ตอนนี้ทุกคนก็เดือดร้อนกันหมดอะเออเอางี้นะเว้ย เดี๋ยวพวกเราอะ ต่างช่วยเหลือตัวเองไปก่อนแล้วกัน
เฮ้ยชยา ทำไมมึงพูดอย่างนี้วะ เราเป็นเพื่อนกันนะเว้ย ตอนลำบากเราก็ต้องช่วยเหลือกันอยู่วะ
เฮ้ยผา ตอนนี้ทุกคนก็ลำบากกันหมดนะเว้ย มึงจะให้กูช่วยฝ่ายเดียวได้ไงวะ เอาอย่างนี้ กูขออวยพรให้มึงโชคดีแล้วกัน
เดี๋ยว ไอ้ชยา เดี๋ยว อะไรวะ
เชิญได้เลยนะคะ เดี๋ยวเด็กๆดูแลแขกด้วยนะ เชิญได้เลยค่ะ
เจ๊ครับ
อ้าวเสี่ยผา วันนี้เนี่ยจะมาใช้บริการร้านเจ๊อีกใช่ไหม
ผมไม่ได้มาใช้บริการหรอกครับ คือผมมีเรื่องรบกวนเจ๊นะครับ
เรื่องอะไรหรอ
คือเงินที่ผมให้เจ๊ไปเป็นทิปเมื่อวาน สองพัน ผมขอคืนได้ไหมครับ
เฮ้ย บ้าเหรอ เงินให้มาแล้วอ่ะ ใครเขาจะมาขอคืนกัน ฉันไม่มีให้หรอกนะ
แต่เจ๊ครับ ตอนนี้บริษัทผมก็ปิดไป ผมตกงานอยู่ แล้ววันนี้ทั้งวันผมก็ยังไม่ได้กินอะไรเลยนะครับ เจ๊ครับ
เอ๊ะ มาขอเงินคืนแบบเนี้ย ทำตัวเป็นขอทานเหรอ
ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับเจ๊
คืนไม่ได้หรอกนะ ฉันไม่มีให้หรอก ก็ให้มาแล้วอ่ะ
เจ๊ครับ
ก็บอกว่าคืนไม่ได้ไง ไปเลยนะ ออกไปจากร้านฉันเดี๋ยวนี้ ออกไป ถ้ายังไม่ออกนะ ฉันจะให้ลูกน้องมันลากคอแกออกไป ออกไป ไปสิ
ก็ได้ ไปก็ได้วะ ที่กูมีตังค์ไม่เห็นเป็นแบบนี้เลย
เออ ไป ออกไปเลย เสียเวลาจริงเลย เชิญค่ะ
นะครับ นะครับ
หนู มีอะไรหรือเปล่าจ๊ะ
ผมให้ครับ
ให้น้าเหรอลูก
ใช่ครับ คุณตาครับคุณตา
ว่าไงคิโด
ผมเอาเงินให้นาเขาได้หรือเปล่าครับ
ได้สิลูก ถ้าเป็นเงินที่เรามีเหลือมากพอ เราก็สามารถแบ่งปันเขาได้ อันนี้พ่อหนุ่มรับไว้สิ หลานฉันเนี่ยตั้งใจให้นะ เพราะว่าเขาเห็นพ่อหนุ่มเนี่ยนั่งอยู่นานแล้วพ่อหนุ่มคงจะหิวข้าวอ่ะนะ รับไปเถอะ
แต่ มันเป็นเงินตั้งร้อยหนึ่งนะครับ
แค่ร้อยบาทเองครับ ผมยังมีเงินเก็บในกระปุกออมสินอีกตั้งเยอะครับ
รับไว้เถอะพ่อหนุ่มไอ้เงินร้อยหนึ่งเนี่ยสำหรับพวกพวกพวกผมเนี่ยนะมันไม่มากหรอกแต่สำหรับพ่อหนุ่มอ่ะ มันคงจะสำคัญมากนะ
นารับไว้เถอะนะครับ
น้าขอบใจหนูมากนะลูก ผมขอบคุณคุณลุงมากนะครับ
ไม่เป็นไร ช่วยเหลือกันไป กิโนไปหาขนมกินต่อด้วย
ป่านนี้ แม่จะเป็นยังไงบ้างก็ไม่รู้
ผา เป็นไงบ้างลูก
แม่ ใช่แม่จริงๆเหรอครับเนี่ย
ก็ใช่นะสิลูก
แม่ แม่มาได้ยังไงครับ
ฉันเป็นคนพาแม่แกมาเองแหละ
เพียงพอ
นี่ผารู้ไหม ฉันตามหาแกซะทั่วเลยนะ ตั้งแต่โรงงานปิดไป ทุกคนก็กระจัดกระจายกันไปหมด ฉันก็ต้องกลับบ้านที่ต่างจังหวัด แต่ตอนนี้ก็ได้งานใหม่แล้ว ชีวิตก็เริ่มดีขึ้น ก็เลยมาตามหาแกเนี่ยแหละ แกรู้บ้างไหมว่าแม่แกเป็นห่วงแกขนาดไหนอะ
ผา ทำไมไม่กลับบ้านมาหาแม่บ้างลูก แม่เป็นห่วงนะ
ฉันขอโทษนะแม่ คือฉันอายนะ ฉันทำตัวไม่ดีอ่ะ ฉันไม่ฟังคำสอนของแม่ แล้วก็ ไม่ฟังคำเตือนของเพื่อนด้วย ฉันมัวแต่ หลงระเริงกับเงินที่ได้มา จนชีวิตฉันต้อง ตกมาอยู่สภาพนี้ ฉันไม่กล้ากลับไปสู้หน้าแม่หรอก
ผา อย่าคิดแบบนั้นสิลูก คนเราอ่ะ มันผิดพลาดกันได้ ถ้าผิดพลาดแล้วถ้ารู้ตัวก็มาปรับปรุงแก้ไข กลับบ้านเรานะลูก กลับไปอยู่กับแม่
แม่
ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร กลับบ้านเรา
แม่
ไม่เป็นไรลูกกลับบ้านเรา ยังมีแม่อยู่